นายอานนท์กลิ่นแก้วแกนนำกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือศ.ป.ป.ส.เดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนถึงพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินและธุรกิจของนายอนิวัฒน์ประทุมทินหรือนาราเคปกระเทยภายหลังพบว่ามีการเงินที่ร่ำรวยผิดปกติจากเดิมเป็นคนไม่มีฐานะ โดยนายอานนท์แกนนำศ.ป.ป.ส.กล่าวว่าวันนี้ได้เดินทางมายังกองบัญชาการสอบสวนกลางเพื่อขอให้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนาราเคปกระเทยซึ่งทางกลุ่มศ.ป.ป.ส.ได้ติดตามมาโดยตลอดเพราะว่าเมื่อก่อนนาราเครปกระเทยมีฐานะยากจนแต่ตอนนี้กลับมีฐานะร่ำรวยและมีกิจการต่างๆมากมายคาดว่าอาจจะเป็นการฟอกเงินและหลีกเลี่ยงภาษีจึงอยากให้มีการตรวจสอบที่แน่ชัดว่าเป็นการทำธุรกิจที่สุจริตหรือไม่ ส่วนสินค้าที่มาจากธุรกิจผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางก็ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบคุณภาพของสินค้าว่ามีการผ่านอย.หรือไม่และตรวจสอบโฆษณาทุกผลิตภัณฑ์ที่ได้มีการเผยแพร่ในสื่อโซเชียลอยู่ในขณะนี้ว่าเป็นการโฆษณาเกินจริงหรือไม่หากพบว่ามีการกระทำความผิดจริงก็ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างถึงที่สุด ส่วนแพลตฟอร์มขายสินค้าทางออนไลน์ ลาซาด้า นั้นทางกลุ่มศ.ป.ป.ส.ยังคงทำการแบนอยู่และหันไปสนับสนุนคู่แข่งอย่าง Shopee แทนทั้งนี้พลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติผู้บังคับการปคบ.ได้มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ในสังกัดตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มโดยเฉพาะ ลาซาด้า อย่าให้มีการจำหน่ายสินค้าที่ไม่ได้มีคุณภาพไม่ได้มาตรฐานตามหน้างานที่รับผิดชอบของแต่ละหน่วยงานอย่างเข้มงวด